มันคืออะไรอ่ะ มีใครมาทำอะไรตรงนี้ เออ เหมือนมี เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ boon คนเดินป่านะครับ วันนี้ผมจะพาพี่พี่ เอฟ ซี นะครับมานอนค้างในป่านะ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางเข้าไปในป่าลึกนะครับพี่ๆก็ เราเดินทางมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใกล้ตรงจุดที่ท่านฤาษีเคยอยู่แล้วนะ ก็ตรงผมอะ จะไปนอนป่านะครับ โดยผ่านตรงจุดที่ท่านฤาษีอยู่ไปนะครับ ก่อนจะไปนะ เดี๋ยวผมก็จะแวะเข้าไปดูตรงถ้ำสักนิดหนึ่งนะครับว่าท่านฤาษีอยู่ที่ถ้ำหรือเปล่านะครับพี่ๆ ตอนนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับ ต้องใส่เสื้อแบบหนาๆมานะครับ ไม่งั้นนอนในป่าไม่ได้แน่ๆเลยนะครับพี่ๆ ก็ หากชอบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มจะมืดแล้วด้วยนะ ไป ไปครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินมา จะถึงจุดที่ เคยเป็นถ้ำของท่านฤาษีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีน้องๆนะครับมาบ่อยนะ วันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาในป่านะครับ ตอนนี้นะ ดูครับ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ นี่เห็นไหมน้ำเริ่มแห้งแล้ว ปีนี้แล้งไวมากครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ น้ำแบบ แห้งไวมากเลย เฮ้ย เฮ้ย ใครเอาอะไรออกมา ท่านฤาษีมาอยู่เหรอ ผมไม่ได้มานานแล้วนะตรงนี้นะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ มีใครมาทำอะไรตรงนี้ เออ เหมือนมีคนมาก่อไฟทำอะไรสักอย่างนะครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามีใครมาทำอะไรนะเนี่ย ดูดิ ตรงนี้แบบ เละเลยนะครับ ตรงถ้ำของท่านฤาษีก็แบบไม่มีอะไรเลยอะ ทุกอย่างระเนระนาดไปหมดเลย พังหมดเลยนะครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้อ๋อเป็นไก่อะ เออ มันคือตัวอะไรเอามากินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ น่ากลัวมากๆเลยนะครับดู เนี่ยครับ เป็นแบบตีนไก่กับคอไก่นะ โหไก่เป็นตัวๆเลยนะเนี่ย มีไส้นะครับแล้วก็มีตับด้วย เฮ้ย น่ากลัวจัง โห เหมือนมีรอยคนมาลื้อนะครับตรงนี้นะ นี่ครับ ที่นั่งของท่านฤาษีนะออกมาอยู่ข้างนอกนะ เดี๋ยวผมเก็บเข้าไปไว้ข้างในก่อนดีกว่า ไว้ข้างบนก่อนนะครับ เหมือนจะไม่มีคนมานานแล้วนะ เก็บขึ้นไว้ตรงนู้นก่อน แต่แปลกใจมากเลยครับมันคือคอไก่อะ มันคือคอไก่กับไส้นะครับ ก็มีถุงเกลือด้วย ใครมาตรงอะไรตรงนี้ไม่รู้ นี่นะครับ โหดูนะครับนะครับ นั่นก็จะเป็น เครื่องในมันนะ เหมือนมีคนฟักเครื่องในไก่มันออกมานะครับ แล้วก็ ผมจะไม่จับ นะ เกิดเป็นสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมาแล้ว อันตรายมากๆเลย ดูนะครับตอนนี้ลมเริ่มโชยแล้วนะ ก็อากาศช่วงนี้ค่อนข้างจะหนาวนะครับนอนในป่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึง วันนี้ผมก็เลยใส่เสื้อแบบหนาๆมานะ ไป เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข้างในตรงถ้ำของท่านฤาษีหน่อยดีกว่า ก่อนที่จะเดิน ไปอีกนะครับ เปิดไฟก่อน ไม่มีอะไรเลยนะครับ เหมือนคนมันลื้อออกไปหมดแล้ว ยังแบบ โล่งเลยนะ อันนี้เดี๋ยวผมเก็บเข้าไว้ข้างในดีกว่า เผื่อท่านมาจะได้เข้ามานั่งได้นะ ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรนะหรือว่ามีใครเอาอะไรมาไว้ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็เห็นเป็นไส้ไก่กับเครื่องในแล้วก็มีคอไก่ด้วยนะคอไม่เขาไม่ได้เรียกว่าคอดิเป็นหัวไก่แล้วก็ขาไก่นะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ไม่อยากไปจับต้องมันนะโอเคเดี๋ยวผมจะเดินเลยไปดีกว่านะเพื่อไปตรงจุดที่ผมจะตั้งแคมป์นะครับ ไป จะอยู่ไม่อยู่ตรงนี้นานนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มใกล้จะมืดแล้วด้วย ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไปไปต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินผ่านจุดตรงนี้ไปนะครับอาจจะเดินลงไปอีกนิดนึงนะพี่ๆเพราะว่าตรงเนี้ย มันเป็น ลำห้วยนะ วันนี้ผมเลือกใส่รองเท้า แตะมานะครับเพราะว่าการเดิน การเดินเนี่ยมันโอเคกว่านะครับเพราะเรามันจะไม่ค่อยลื่นมากนะ ไม่อย่างนั้นนะเดินไปเดินมาลื่นแน่ครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นต้นไม้นะครับแล้วก็ถอดรองเท้าได้เลย ถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นไปด้วยนะครับเพราะใส่รองเท้าผ้าใบอาจจะไม่ถนัดนะ เฮ้ย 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 ใครอะ น้อง เฮ้ย เจอคล้ายๆเหมือนลูกศิษย์หมอผีเลยครับนั่นน่ะเห็นไหมนั่นๆเดินไปนู่นแล้วเหมือนลูกศิษย์หมอผีเลยไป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 เดินตามไปดูผมเดินตามไปดูดีกว่า น้องคนใช่น่าจะคนที่ผมเคยให้ เคยช่วยไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับที่วันนั้นอะมาขอข้าวกินนะ ไป เดินเข้าไปหาดูหน่อยดีกว่า ไปค่อยๆไปนะครับ เราจะเดินทางไป ดูอีกนิดนึง ไปไหนแล้ว ผมว่าใช่แน่ครับ ใช่แน่ๆลูกศิษย์หมอผีคนนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะอันตรายนะ มีพวก สิ่งสารสัตว์มากมายเลยนะครับ หายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ เฮ้ยเดินหายไปแล้ว เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นนู่น นั่น ผมก็ไม่ค่อยเป็นภาษาสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยว ผมจะลองเข้าไปคุยกับเขาดูดีกว่า ครัว ไม่รู้ว่าต้องการอะไรเหมือนกันนะ เดี๋ยว ขอตั้งกล้องก่อนนะครับ ว่า เฮ้ยใช่จริงๆด้วยครับใช่จริงๆด้วยเนี่ยลูกศิษย์หมอผีที่ผมช่วยไว้นะ เรามาอยู่ตรงนี้ได้ไง ฮะ
อาจารย์อาจารย์ให้มา
อ๋อ อาจารย์ให้มาเหรอ นี่ครับเมื่อรอบที่ผมเคยมาเจอน้องนะน้องแบบหิวมากๆเลยนะครับ อาจารย์อยู่ที่ไหนอยู่นู่นเหรอ อ๋อ แล้วมีกำหนดทำพิธีตอนไหน เขาจะทำพิธีใช่ไหมอาจารย์ อ๋อ แล้วเราจะไปแก้แค้นอาจารย์เหรอที่อดให้เราอดข้าวใช่ไหม อืม นี่ เรากลับไปหาอาจารย์แล้วเรา ออกมาบอกข่าวให้พี่เหรอ เฮ้ย เขาฟังผมรู้เรื่องด้วยนะ จะทำพิธีกี่วัน วันไหนจะทำพิธี อีกสามวัน เราจะทำพิธีเราจะไปจัดการหมอผีเหรอ ถึงเวลานั้นเราจะจัดการมันใช่ไหม แล้วเราไปพักที่ไหนเนี่ยเรารู้ว่าเราจะกลับไปหาหมอผี ไม่กลับแล้วนะ แล้วเราก็จะอยู่ในป่านี้จนกว่าที่ หมอผีจะทำพิธีเรา แล้วก็ ค่อยไปจัดการมันใช่ไหม ให้พี่ไปช่วยเรา เราจะเริ่มมืดแล้วแล้วเราพักตรงไหนเนี่ย ตรงเข้านู้นเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวอีกสามวันเจอกันให้เราเจอตรงนี้นะตรงนี้นะ เดินไปได้หรอ เดินไปได้ไงไม่รู้เดินมุดป่าไปแล้วนะครับ เดินมุดป่าไปนู่นแล้ว ก็ เขาบอกว่าอีกสามวันเจอกันนะครับเขาจะไปจัดการกับ หมอผีชั่วนะที่มัน อดข้าวอดน้ำเขานะครับ ดีนะ พูดกับผมรู้เรื่องครับ ก็ ฟังกับผมพูดกับผมรู้เรื่องนะคนนี้นะ เฮ้ยมันน่าสงสารอยู่นะครับคนนี้ ก็ เป็นลูกศิษย์ของหมอผีนะครับพี่ๆ ซึ่งผมคุยกับเขานะเขาบอกว่า อีกสามวันครับหมอผีมันจะทำพิธีใหญ่ครับ เขาก็เลยจะมาบอกผมว่าให้ไปช่วยเขาหน่อยเขาจะไปจัดการกับไอ้หมอผีชั่วตัวนี้ที่มัน ทำร้ายเขานะอดข้าวอดน้ำเขาจนเขาแบบ ต้องรีบหนีออกมานะครับไม่งั้นตายแน่ๆเลยก็ขอบคุณผมด้วยนะครับที่ให้ อาหารกินวันนั้นนะผมก็เลยถามเขาว่าที่พักอยู่ที่ไหนแล้วทำไมถึงมาอยู่แถวนี้เขาบอกว่าที่พักอยู่บนเขาเขาเห็นผมเดินมาครับเขาก็เลยเดินตามผมมา เขาก็น่าจะเคยเห็นผมหลายครั้งแล้วล่ะคนเนี้ย ก็น่าจะแบบ ไม่พอใจกับเอ่อ หมอผีชั่วตัวนี้แน่ๆเลยนะครับจึงได้มาบอกผมให้ไปช่วยเขาจัดการกับหมอผีตัวนี้หน่อยนะครับ ซึ่งผมมองแล้วก็น่าสงสารนะครับผมผมก็เลยบอกว่าอีกสามวันเจอกันเดี๋ยวผมจะ มาแล้วก็หากมีอะไรช่วยก็บอกได้เลยผมก็บอกอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว เขาบอกนัดหมายผมตรงนี้แหละ ก็อีกสามวันก็จะมาเจอเขาตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือพิธีอะไรเหมือนกันนะพี่ๆ ก็ ไอ้หมอผีตัวนี้มันร้ายกาจมันชอบจับเด็กนะครับมาทำพิธีด้วยนะ ชอบเอาเด็กมาครับมาบวงสรวงนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมไปต่อเลยดีกว่านี่เริ่มมืดแล้วนะ ก็ ตอนนี้ เดินไปแล้วนะเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นจุด ที่เคยมีคนมาทำ ตอบทิ้งไว้นะ เฮ้ย เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปอีกหน่อยดีกว่านะ เฮ้ย ก็น่าสงสารมากเลยนะ โอ้โห บอกเลยน่าสงสารจริงๆครับเพราะว่า เป็นเด็กอะเหมือนกับยังเด็กอยู่เลยนะครับต้องมาโดนทำร้ายแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะเดินไป สักพักหนึ่งนะครับไปข้างหน้าสักพักหนึ่งก็จะทำ สถานที่ตั้งแคมป์นะครับแล้วก็ผูกเปนอนบนที่สูงนะวันนี้คงจะทำอะไรไม่ไม่ได้แล้วละครับก็คงได้แค่นี้ครับ โอเค ก็ หากมีอะไร ผิดปกติอีกผมก็จะถ่ายให้พวกพี่ๆ เอฟ ซี ได้นี้ครับเดี๋ยวผมต้อง ขอตัว ไปผูกเปนอนก่อนดีกว่านะครับก็หากชอบคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ ลูกศิษย์หมอผีคนนี้นะครับไม่รู้ว่าจะ เดินตามผมไปอีกหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเดินตามผมไปอีกผมก็คงต้อง อาจจะให้เขาอยู่ด้วยนะครับแต่อาจจะให้เขาอยู่ แบบ เปผมก็มีอันเดียวด้วยนะวันนี้ ก็คงจะให้เขาอยู่แบบใกล้ๆผมไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่า บอกก็มันอันตรายนะครับ ถ้าเกิดให้เขาอยู่ด้วยกันเราเราก็ยังไม่เคยรู้จักเขาแบบ จริงจังอะเคยไม่เคยแบบสนิท ไว้ใจได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ยังน่ากลัวยังอันตรายอยู่นะครับสำหรับลูกศิษย์หมอผีคนนี้นะก็ไม่รู้ว่าเขาจะหวังดีกับเราหรือว่าหวังร้ายนะถ้าเกิด อาจจะหลอกผมไปก็ได้นะครับ หลอกให้ผมไปแล้วก็ให้หมอผีจัดการผมอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ วันนั้นนะผมก็คงต้องพาคนมาสักสองสามคนแหละ เพื่อที่เอาไว้ป้องกันตัวของผมด้วยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปหาที่ผูกเปก่อนดีกว่าครับไปครับ